มาแล้ว
โอริโอสีแดงปะทะสีน้ำเงิน
โอริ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 โอ
เย้ สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับรายการขนมสีอีกแล้วนะคะ กับสีแดงปะทะ
สีน้ำเงิน เหลืออย่างเดียวแล้วนะคะ ใครอยากเป็นผู้สนับสนุนก็ติดต่อมาได้นะคะ เพราะตอนนี้เราไม่เหลืองบแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าคงจะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าวันนี้มีสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ในกล่องเดียวกันด้วย ว้าว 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 อะไรเนี่ย จะว้าวอะไรเยอะแยะใบหยก
ก็เพราะว่ามันมีทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินในกล่องเดียวยังไงล่ะ เท่มากเลย
เฮ้ยใบหยกเธอจะถือไว้ฝั่งเดียวได้ยังไงอะ
เอ้า ก็มันมีสีของฉันอยู่เหมือนกันนะ
ก็เอามาวางไว้ตรงกลางเจ้
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้
พอได้แล้ว มาเริ่มกินกันเลย
แล้วใครจะเริ่มก่อนนะปิ่นมุก มันอยู่ในกล่องเดียวกันเนี่ย
งั้นก็เอากติกาเป่ายิงฉุบเหมือนเดิมละกัน จะได้ไม่มีใครโกง เป่ายิงชุบชุบ
เย้ฉันชนะ
ปิ่นมุกได้เริ่มก่อนนะคะ
เอ้าปิ่นมุกไหนบอกว่าจะไม่โกงกันยังไงเล่า
อ๋อ งั้นเธอก็คงอยากเจอนี่ใช่ไหม เย้ รู้จักไหมฮะ รู้จักนักมวยไหม ไหนเธอบอกมาสิว่าใครอ่ะจะเริ่มก่อนนะใบหยก ใครเริ่มก่อนนะใบหยก
อุ้ยเธอเริ่มก่อนก็ได้ ถ้าเธอจะทำขนาดเนี้ย
เฮ้ย ก็แค่เนี้ย เย้ งั้นเอาสีแดงก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าสีแดงอ่ะเป็นสีมาใหม่ ชื่อรสว่า Red Velvet 1 2 3 ว้าว ของฉันน่ะ สีแดงอันนี้
ปิ่นมุกทำไมสีแดงอ่ะซองเป็นสีน้ำเงินล่ะ ไม่ใช่ว่ามันอ่ะเป็นสีน้ำเงินเหมือนของฉันเหรอปิ่นมุก
อ่ะซองอ่ะมันอาจจะเป็นสีน้ำเงินอ่ะ แต่ข้างในมันเป็นสีแดงแน่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาแกะพร้อมกันกันเลยดีกว่า
มาแล้วโอริโอสีแดงปะทะสีน้ำเงิน ชน
แกะกันเลย
นี่
นี่
รส original น่ะ ก็ต้องเคยกินมาอยู่แล้วเนาะ นี่สิ ของใหม่ หอมกลิ่นของใหม่ นี่
นี่
ชน รสชาติอร่อยมากของใหม่เนี่ย หอมกลิ่นของชีสเค้กที่ละมุนมาก
โอริโอริโอริโอ
รสชาติ original นี่สิของจริง กินแล้วนึกถึงตอนเป็นเด็กเลยรสวานิลา หวานหอมกลมกล่อม อร่อยไม่เคยเปลี่ยน กินโอริโอแล้วจะพลาดได้ยังไง ที่จะลืมกินวิธีแบบจุ่มนม
บิดเลียครีม แล้วก็จุ่มนม 1 2 3
เลียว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 
แค่จุ่มนมก็ boost ความอร่อยขึ้นตั้ง 10% แน่ เพื่อนๆอย่าลืมลองกินกันดูนะคะ
มาตาฉันบ้าง บิด ชิมครีม แล้วก็จุ่มนม และก็กิน
โอริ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 โอรส original นี่แหละค่ะ ของจริง เอาไปเลย 10 คะแนน
ส่วนของสีแดงเป็นรส Red Velvet นะคะ มันก็อร่อยอยู่หรอกค่ะ แต่เหมือนขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ งั้นเอาไปแค่ 9 คะแนนละกัน
เพื่อนๆอยากเห็นขนมสีไหนปะทะสีไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีปกติ หรือสีรุ้ง สีดำ สีอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ แต่อย่าสีซอให้ควายฟัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พวกเราไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะ
ตรงนี้เลย